เรื่องนี่ไงบิ๊กฮั่นเขาทวงนะครับมันก็ดีกับสโมสรอื่นนะ
อ่า ถูกต้อง
ที่ไม่กล้ามีปากมีเสียงจะว่าบิ๊กฮั่นเออเรื่องนี้ผมถามหน่อยไอ้คนที่ว่าคุณฮั่นไปทวงตังค์เนี่ย มันผิดตรงไหนว่ามันคือสิ่งที่สโมสรควรจะได้ ถูกป่ะ เนี่ยเขาก็โพสต์ของเขามาเนี่ย ซึ่งผมว่าทำไมต้องให้เขามาต่อสู้คนเดียวอะ เนี่ยเป็นข้อความพี่ยงเห็นปะ ย่อหน้าเกือบสุดท้ายวันนี้สมาคมจ่ายเรามา ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
อ่า
แต่เรียกร้องและให้พวกเราปฏิบัติตามกฎและมาตรฐานของ เอ เอฟ ซี อย่างเคร่งครัด ผมถามหน่อยคลับไลเซนซิ่งเนี่ยทำให้ผ่านกันผ่านมาตรฐานแต่ลีกจ่ายตังค์ ค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้แล้วผมถามว่าคุณทำมาตรฐานไปทำไมให้ผ่านไปถึงอันดับอันดับสี่ของโซนเอเชียตะวันออก
ใช่ อืมอืม
และเป็นอันดับแปดของเอเชีย แต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายจัดมาทำแบบนี้กับเขานะครับ เนี่ยเขาบอกไม่ผิดครับที่เราต้องยกระดับมาตรฐานของลีกให้สูงขึ้นเพราะนั่นคือค่าสัมประสิทธิ์หลัก ที่จะทำให้สโมสรไทยได้ไปแข่งขันในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกในโควต้าที่มากขึ้น
อืม
อ่า อันนี้คือใช่แต่สิ่งสำคัญคือเห็นไหมครับเขาบอกประเด็นนะคือทวงถามไปแล้วมันได้ไม่ครบจำนวน
อืม
ตอนแรกตกลงจะให้สิบล้านบาท คือไทยลีกหนึ่งเนี่ยต้องได้ทีมมันยี่สิบล้าน
เออ
ตกลงเนี่ยประกาศลดตอนต้นฤดูกาลบอกลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือสิบสี่ล้าน
ใช่
สิบสี่ล้านทุกคนตั้งธงว่าเอาเคสิบสี่ล้านเราจะไปหาเงินส่วนอื่นมาแล้วตั้งไว้ว่าสิบสี่ล้านเนี่ยจะมีเงินตั้งไว้ก้อนจากสมาคมต้องให้แล้วจากไทยลีกนะอ่าบริษัทไทยลีก
เออ
จบไปจบมาก็มีขายรอบหนึ่งว่าเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ตั้งจากยี่สิบล้านก็จะเหลือสิบล้านไง สิบล้านทุกคนเข้าใจได้แต่เวลาล่วงเลยมาจนลีกจบแล้วที่พี่โย่งบอกจนเดี๋ยวบางทีมจะซ้อมวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี้ย
โอ้โห ถูกต้อง
จะซ้อมซีซั่นใหม่เนี่ยหนึ่งมิถุนายนยังได้เงินกันแค่ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
อือหือ
อืม ถามหน่อยว่า
อร่อย
ค่าลิขสิทธิ์ที่มันเคยได้จากชุดก่อนที่ทำไว้ให้จนมีลิขสิทธิ์จาก True Vision เนี่ย
อืมใช่
เอ่อคุณก็รักษาไว้ไม่ได้ แล้วพอคุณไปหาใหม่มาทำใหม่ คุณก็ไม่สามารถเอาเงินมาให้เขาได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่คุณก็ต้อง รับ กับ เรื่องของกระบวนการในการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้บริหาร แต่วันนี้สโมสรรับกรรมไปเต็มๆนะครับรับกรรมไปเต็มๆจริงๆมันมีโอ้โหหลายคนที่อยากจะทำแบบนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาออกมาโพสต์เหมือนคุณท่านนะ หลายทีมเลย อันนี้ก็บอกเลยครับว่าสู้ๆแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นก็ของที่ต้องได้ก็โพสต์ไปครับ
นี่ บางทีมนะ บางทีมไปไปทวงตอนประชุมเลย
เออ
บางทีมไปทวงตอนประชุมเลย
แต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยไงแต่สุดท้ายเขาก็ปล่อย
คือนั่งกันหมดเลย ใช่
ปล่อยให้วาระการประชุมผ่านไป
ไปทวงต่อหน้าเลยนะ
อืม คือผมว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับสภากรรมการแล้วคุณไม่ต้องบอกว่าสภากรรมการอนุมัติเห็นชอบให้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ผมถามเลยเหอะสภากรรมการไม่ใช้เงินเหรอครับ
ไม่มีหรอก ถูกต้อง
สภากรรมการไม่ใช่สโมสรที่แข่งขันในไทยลีกเหรอ
อืม
แล้วสภากรรมการเข้าไปทำเพื่อประโยชน์ ในฐานะผู้บริหารสมาคมอ้าวแล้วประโยชน์ที่คุณได้รับจากการเป็นสโมสรเนี่ย คืออันไหนมันสำคัญกว่ากันถ้าพูดตามหลักการเนี่ยมันต้องแบ่งหมวดชัดเจนคุณได้เข้าไปบริหารบริษัทไทยลีกนั่นเป็นสิทธิ์ที่คุณได้รับจากการที่คุณได้รับความไว้วางใจหรืออะไรก็ตามจากผู้บริหารสมาคมชุดนี้แต่ในฐานะสโมสรเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใคร
ใช่
happy หรอกครับกับการที่ลิขสิทธิ์เตะทั้งปี ได้ยี่สิบล้านมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่มันเป็นสิ่งที่มันต่อยอดจากสมาคมชุดเก่าที่ทำมา
ใช่ใช่
ได้ไม่ไม่มากขึ้นก็ไม่ควรน้อยลงกว่าเดิมแต่วันนี้มันน้อยลงขนาดนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากๆแล้วก็ในฤดูกาลใหม่เนี่ยก็ยังต้องมาลุ้นเรื่องของการประมูล ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
อืม
ซึ่งจะจบที่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันวันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องปฏิเสธกันว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสองเจ้า ก็คือ เอ ไอ เอส เจ้าปัจจุบันที่ยังถือสิทธิ์อยู่
อ่า
ซึ่งจบฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็ True Vision ก็พร้อมจะกลับมาอยู่แล้ว
พร้อมป่ะ
พร้อมพร้อมพร้อมคือตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือเดี๋ยวรอ ยื่นซองกันสิบห้ามิถุนาก็เดี๋ยวประกาศก็รู้กัน
เฮ้ยนี่ยังวงในเลยใช่ไหม
มันมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เห็นเป็นวงในนะเขาก็คงรู้กันมั้งแต่ไม่รู้ใครพูดหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเจ้าที่มาจาก บริษัทต่างประเทศ
อ๋อ
ที่ผมเคยบอกไปแล้วซึ่งบริษัทต่างประเทศเนี่ย เขาก็คงจะจ้าง คนไทยผลิตสัญญาณส่งไปให้เขา อยู่แล้วแต่ว่าเขาจะหาเงินคืนจากพวกเรายังไงเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น
โอ้โห
แอปพลิเคชันต่างๆที่เราต้องจ่ายเงินรายเดือนนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าสุดท้ายมันจะมาอยู่ที่ ที่คนไทย
อืมอืม
ซึ่งก็คงไม่พ้นสองเจ้านี้หรือจะไปที่เมืองนอกถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ย เขาก็อยากได้สัญญาระยะยาว คือเบื้องต้นเนี่ยอยากเซ็นสี่ปี แต่ว่าเขาก็กลัวว่าปีแรกที่เขา <coughs> จะได้บริหารจัดการเนี่ยมันจะมีความไม่พร้อมหลายอย่างเพราะเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่ในในพื้นที่เรา
อ่า
การจ้างคนการถ่ายทอดสดต่างๆอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าเป็น True กับ เอ เอส เหมือนเขาได้เคยทำมาแล้วเขาก็สามารถดำเนินการต่อได้แต่ว่าเรื่องระยะเวลาสัญญาเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากต่อยาวมาก ถ้าได้ตัวเลขที่ไม่เหมาะสม
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่าอย่างสมมติในบ้านเราถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย ผมว่าราคาตอนนี้ด้วยลิขสิทธิ์ที่มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ ร้อนแรงมากไม่ได้มีคนแย่งกันเนี่ย
อืมอืม
ทุกคนก็อยากจะจ่ายในเม็ดเงินที่เหมาะสมและ
อืม
ได้สัญญายาวขึ้นเพราะเหมือนได้ช้อนหุ้นไงมาช้อนตอนช่วงนี้มันกระแสมันตก
อืมอืม
ถ้าเกิดมันอยู่ยาวไปมันค่อยไปทำกำไรตอนท้ายๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปจ่ายเยอะเหมือนที่ไทยลีกคาดหวังเนี่ยผมว่าน่าจะยาก
นะ
น่าจะยากนะครับน่าจะยากก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับใครจะมาก็ได้ขอให้สโมสรไม่ตกทุกข์ได้ยากแบบนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ เออพี่พี่คิดดูว่าไทยลีกลดเหลือครึ่งเนี่ยไทยลีกสองนี่หนักเลยนะ ไทยลีกสามก็หนักไปเลยนะครับ
หนัก คือพูดง่ายๆไทยลีกสองกับไทยลีกสามนะเขาไม่ได้หวังพึ่งเงินสมาคมแล้ว ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาเพราะว่ามันแต่ละทีมไม่ได้น้อยอ่ะ
อืมอืม เออ
ใช่ไหมล่ะถูกไหม
ฝากความหวังอะไรไว้ไม่ได้เลยเนาะ ตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมข้อความเนี่ยจากจากคุณนาย เอ็น พี แล้วใครจะอยากทำทีมฟุตบอลล่ะครับ มันก็จริงนะ
ใช่
อ่าเนี่ยผมคุยกับนายกวิเชียรของตราดล่าสุดเนี่ย
อืมอืม
นายกวิเชียรก็บอกว่า ผมยังไม่รู้เลยทิศทางว่าจะทำสโมสรในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยยังไง
อ่า
คือขึ้นมาเนี่ยอยากขึ้นอยู่แล้วแต่พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอไม่ได้สสเนี่ยมันจบไปนะ
อืมใช่ใช่ตรงตรงนี้ตรงนี้มันมีผลมาก
มีผลนะ มันมีผลนะแล้วเขาก็เลยต้องเอาเงินกงสีของตัวเองคือเงินส่วนตัวเนี่ย
อืม
ซึ่งปีปีหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ควักอยู่แล้วปีละประมาณไม่เกิน สิบสองถึงสิบห้า ล้านก็เยอะนะพี่โย่ง
ควักทุกปี
ควักทุกปีอยู่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยผมก็จะมีประมาณสักเท่านี้แหละ
ใช่ อืม
เนี่ยแกก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ถ้ามันแบบไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขายที่ ขายที่เพื่อเอามาทำฟุตบอล
อืม
ถ้าผมถามว่าแล้วสปอนเซอร์ไม่เข้าไปหาเขาแล้วเขาเอามาจ่ายเงินนักบอลเนี่ยเขาจะได้ภาพจากอะไรตรงไหนอะถูกไหมมันไม่ได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ณตอนนี้เขาก็พยายามคิดอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว จะถามถึงสมาคมเหมือนกันว่า จะประกาศได้ไหมว่าทีมใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยหรือฤดูกาลใหม่เนี่ย
อืม
จะได้ค่าลิขสิทธิ์กี่บาท
อ่าถูกต้อง
ผมก็เลยบอกว่า อย่าพึ่งเลยครับตอนนี้ เอาไว้ฤดูกาลเก่าให้ได้ก่อนไอ้ฤดูกาลใหม่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอเขาประกาศเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยทีมใหม่ที่ขึ้นมามันก็ มันก็ไม่นิ่งไงเพราะว่ากลายว่าเขาก็ดำเนินการช้าเพราะเขาก็อยากได้ตัวคนนู้นคนนี้เข้ามาแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเงินในกระเป๋าเขาที่มีอยู่สิบกว่าล้านเนี่ย
ยก
ยังไงมันไม่พอพี่ทำไทยลีกยุคเนี้ยเออมันก็ต้องดูว่าถ้าได้สมาคมมาเติมสักยี่สิบล้านตามเดิมเนี่ยเหมือนตอนสมัยซูเปอร์พาวเวอร์ที่เป็นโอสถอะ
ไม่พอแน่นอนถูกต้องถูกต้อง อืม
แล้วเปลี่ยนมาเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ตอนนั้นมันมีงบคือมีไม่เยอะก็ได้งบของสมาคมมาเติมของไทยลีกเนี่ยมาเติมค่าลิขสิทธิ์ก็สามารถบอกนักเตะได้ว่าเงินเดือนจ่ายเท่านี้นะ
ถูกต้อง อืมใช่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 
จ่ายกันไปเท่านี้มี budget เท่านี้ไหวไหมอะไรเงี้ยโอ้นี่เป็นเรื่องน่าห่วงมากนะครับฟุตบอลไทยมันก็ เป็นอะไรที่ เราเห็นว่าภาพมันดูดีไงแต่ว่าตอนวันนี้ปัญหามันเยอะมากๆเลยนะครับ